หนึ่งเรื่องนะคะที่คนที่รักตัวเองคนที่อยากพัฒนาตัวเองต้องรู้และให้ความสำคัญนะคะ เรื่องนี้ทาร่าได้ยินมาจากโทนี่ โรบินสัมมนาสดที่ซิดนีย์เมื่อหลายปีมาแล้ว เรื่องนี้มันชื่อว่าวงล้อของชีวิต เขาบอกว่าคนที่อยากประสบความสำเร็จเราต้องเข้าใจก่อนว่าชีวิตของเราไม่ได้มีด้านเดียว และทุกด้านมันสัมพันธ์กันเหมือนวงล้อแบบนี้แหละ ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราแข็งแรงเราก็จะอยู่ตรงนี้เนาะถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีเราก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ และถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีหน้าที่การงานที่ดี เรามีสังคมที่ดี มีเพื่อน มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ถ้าทุกอย่างมันเต็มในทุกมิติอะวงล้อเราชีวิตเราอะมันก็จะขับเคลื่อนไปแบบนี้ถูกไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีด้านใดด้านหนึ่งที่เราไม่ให้ความสำคัญกับมันเราละเลยกับมันคะแนนมันอยู่ที่1ที่2อย่างเงี้ยวงล้อชีวิตของเราอะมันก็จะขับเคลื่อนไปแบบไม่สมดุล แล้วเนี่ยพอเราขับเคลื่อนไปเรื่อยๆใช่ไหมสมมติไอ้ตรงเนี้ยที่มันขาดหายไปอ่ะอีกหน่อยมันก็จะกระทบสภาพจิตใจของเรากระทบเรื่องเวลาของเรา แล้วมันก็จะลามปามมาถึงเรื่องการงานการเงินสังคมรวมไปถึงร่างกายเราด้วยนะคะเขาก็บอกมันก็จะวนกันไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่รักตัวเองอยากพัฒนาตัวเอง เราต้องให้ความสำคัญกับชีวิตในทุกด้านพยายามพัฒนาในทุกมิติไปพร้อมๆกันสำหรับใครที่ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ